จ้าพี่น้อง สรุปมื้อนี้เบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> สรุปมื้อนี้ข่อยหมานเห็ดคักจ้ะ เต็มหลังรถ บ่มีหม่องไว้แล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ได้สารพัดเห็ดค่ะ สิมีเห็ดรุ่นพ่อรุ่นแม่ <laughs> เห็ดเผิ้งขาลายค่ะ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ แล้วก็เห็ดปวก <laughs> แล้วก็เห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดปวก แล้วก็เห็ดละโงกอีก ละโงกอยู่ในใต้ตานี่เนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง หมานคักหมานแน่ค่ะ สรุปมื้อนี้ <laughs> นะคะ เบิ่งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งคักๆ จ้า จ้าพี่น้อง เห็ดบ่ได้ปาดตีนอยู่ในป่าเด้อค่ะ เพราะว่าทำเวลาเนาะค่ะเนาะ มันฟ้าว มันฝน ฝนไล่ ฝนฮ่ำ เดี๋ยวก็รินมา เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ฮ่ำ ก็เลยยายนงก็เลยบ่มีเวลาปาด ก็คือบ่สะดวกปาดอยู่ในป่าเนาะจ้ะเนาะ สิเอามาปาดอยู่แคมป์ค่ะพี่น้อง คือเก่านะคะ เอามาทำสะอาด มาปาดตีนเห็ดอยู่แคมป์คือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ได้ทั้งหมด มื้อนี้วันหนึ่งนะคะ ได้วันหนึ่งได้เต็มหลังรถนี่แหละค่ะนะคะ พี่น้อง แล้วก็เห็ดเผิ้งลายก็มีแต่อวบๆ งามๆ ค่ะ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ได้หาบหนึ่งนะคะ รอบเช้า <laughs> รอบเช้าได้หาบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้ไอ้เห็ดเผิ้งหวานนี่ค่ะ รอบเช้า ไปรอบเช้าเนาะค่ะ หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มาได้อันนี้จ้ะพี่น้องนี่ มาได้ถังนี่ แล้วก็มีพวกหมู่นี่จ้ะนี่นะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว มันฝนตกก็เลยฟ้าวกลับค่ะพี่น้อง กลับมาบ่าย 3 ไป 11 โมงบ่ ก่อนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ออกไปก่อนเที่ยง ฝนหยุดแล้วก็เลยออกไปจ้ะพี่น้องนะคะ ก็เลยไปได้แบบนี้แหละค่ะ เห็นบ่พี่น้อง อวบๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เบิ่งค่ะพี่น้อง มีแต่จั่งซี้ทั้งนั้นค่ะพี่น้องนี่จ้ะ ก็เอามาตัดขายอยู่แคมป์คือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง หมานคักหมานแน่ค่ะ ผู้ใดสิมาซอยตัดขาเห็ดมาเด้อ <laughs> สิแบ่งให้เนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า พุ้น แคมป์ข่อยก็สิเอาลงจากรถแล้วก็สิไปตัดขาเห็ดอยู่แคมป์พุ้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เอาไปนั่งตัดอยู่พุ้น อยู่หม่องไอ้ <laughs> ริมน้ำพุ้นจ้ะพี่น้อง นำพ่อใหญ่พุ้น <laughs> ลาวกำลังดังไฟ เอาไปตัดอยู่ริมคลอง ตัดขาเห็ดจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า มื้ออื่นยายนงก็สิไปเก็บอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ไปเก็บเห็ดทุกมื้อเลยค่ะ ช่วงนี้เห็ดออกหลายค่ะ จ้า โชคดี บ๊ายบายทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ